ขอกบยางหน่อยนะ
อ่ะ
ขอกบยางหน่อย
เดี๋ยวเอานอนให้
บ๊ายบาย
โอ้โหตัวใหญ่เลย ครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับกับผมเจด OverRoad นะครับก็วันนี้ครับมีโอกาสว่างสักทีนะครับหลังจากที่ ติดงานยาวๆเลยครับก็วันนี้มีเวลาว่างแล้วนะก็จะประมาณตอนนี้ก็ประมาณสิบโมงและแดดค่อนข้างแรงก็วันนี้ตั้งใจจะมาหาปลาช่อนนะครับหลักๆนะครับเดี๋ยวก็อาจจะมีปลาชะโดบ้างเดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าวันนี้จะมีผลงานจะมีตัวให้รับชมไหมนะครับไปลุยกันครับผมชุดที่ใช้วันนี้ก็ยังเป็นนะครับ Alpha นะครับ เอส วี ที ดับเบิลยู นะครับ คันเป็น Daiwa Blazon นะครับ เวท แปดขีดสิบหก ครับผม ลุย เริ่มต้นด้วยกบยางกันก่อนเลยครับผม ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ ปลาช่อนก็ปรับ เบรกเนืดๆครับผมจะไม่ปิดตายนะครับผมเบรกผมจะให้ไหลออกด้วยนะครับไปลุยเลย ผมว่าปลาช่อนนะน่าจะซัก แต่เช้าตรู่นะไม่งั้นก็ บ่ายๆไปหาเย็นนะครับโอเคมาก นี่ผมว่างช่วงนี้ ก็เลย ได้แค่ช่วงนี้ ครับผม มีช่องเล็กตรงนี้ดึง ตัวนี้ลืมกด record ครับ ตัวสวยเลยนะ ช่อนตัวแรกครับ หลุดพอดีเลย โอเคครับตัว สวยเลยครับตัวนี้ ตัวแรก โอเคครับก็เดี๋ยวเราลุยต่อเลยครับเมื่อกี้ลืมกด record นะครับพอดีเราว่าจะลองตีเช็คดูเพราะว่าหมายมันเที่ยวนะครับก็เลยว่าจะ save แบตสักหน่อยกัดทีเผลอเลยครับผมส่งสายนิดเดียวแล้ววัดเลยนะครับ ไป โอ้ ตัวเล็ก อืม กัดไม่โดนครับมันลบ ย้ำๆหน่อย โดน หืม ตัวนี้ก่อน กัดยากครับ หืม ผมไซส์โอเคอยู่ครับ ตัวเล็กมาก ต้องเขย่าเขย่านะครับกัดนะครับแต่มันกัดยากนะครับผมตัวที่สองครับไซส์โอเคอยู่นะครับ กัดเป็นฟ้าลั่นครับตัดแต่งเป็นสไตล์ jerkbait สุดยอดครับผมตัวนี้ record ทันพอดีนะครับโอเคไงก็ติดตามตัวต่อไปเลยครับผมไป
โอ้ย ไม่อยู่เลยนะเห็นเลยครับเมื่อกี้ ไม่ไม่ ส่งเลยนะสายวิ่งนะ แต่ตัวไม่ใหญ่มาก ไม่ได้สงสายกัดแน่นๆเลย ไม่รู้มันจะกัดอีกไหมนะ ไปหาเงินก่อน
กบยากหน่อยนะ
อ่ะ
เอากบยากหน่อย
เดี๋ยวค่อยเอา
ไม่ได้
ไม่ได้ยังไง
ตอนนี้เลย
ไหนเบ็ดมีเบ็ดไหม
นี่
เบ็ดเบ็ดอยู่ไหน
บ้าน
อ๋อชื่ออะไร
ลิปโป้
ระวังมันระเบิดใส่มือนั่นจุดอะไรอ่ะ เอาหนอนได้ไหมเอาหนอนยางได้ไหม
เอา ไม่เอามาบ้าน
โอ้โดนเจ้าถิ่นปล้นเหยื่อนะครับ
ปลาไหม
ได้สองตัว
ปลาอะไรอ่ะ
ปลาช่อน
ไหน
นี่
โอ้ตัวใหญ่จริง ผมอยากได้เหยื่อปลาช่อน
ง่ายครับตกปลาช่อนได้นี่
ตัวนี้ผมอยากได้
อ่ะเอานี้ไปหัดเล่นก่อนระวังนะ ครับ
ครับ เฮ้ยเจ้าขอ
เออ
โอ้โหเจ้าขอเก่า
เอาตัวขอเล็ก
เบอร์อะไรอ่ะ
เอาเล็กๆนี่ คนละอันกันครับ สวัสดีครับ ทำยังไง
ครับ
เดี๋ยวเอาหนอนให้ เอามาเบ็ดมา เกี่ยวให้ <laughs> ไปหัดตีกัน เดี๋ยวค่อย อ่ะ
ครับ ถ้าวันไหนน้ำมาผมอยากได้ตัวเนี้ย
เออเดี๋ยวค่อยเอาโอเค ไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อีกหนึ่งตัวนะครับ นี่มันตัวเล็กมากเลย ไม่ได้กด record นะโอเค ตัวนี้ตัวเล็กนะครับเดี๋ยวเราจะปล่อยมันไปนะ โดน โอ้ สายหย่อนนะ โอ้ เฮ้ย ลงไปพันหญ้า คันอ่อนนะ นู่น กัดอยู่ครับมันลกนะ โอ้โหตัวใหญ่ครับ อื้อหือ ตัวนี้ ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้โห โอ้ ตัวใหญ่ครับนี่ ใสสวยเลยครับ ช่อนนาน้ำท่วมครับ สุดยอด นี่ครับผม ใหญ่ๆเลยนะ สุดยอดครับผม ลุยต่อ โอเคก็ประมาณบ่ายกว่าแล้วนะก็น่าจะหมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่า <sighs> กูปูผมก็ได้ตกน้ำไปเรียบร้อยครับไม่รู้ว่าจะ เป็นยังไงนะครับแต่หวังว่ามันคลิปมันน่าจะไม่เสียหายนะครับก็ผลประกอบการวันนี้ก็ ห้าแต้มครับผม รวมตัวที่ปล่อยนะครับก็ ไซส์สวยๆเลยครับผมก็ขออนุญาตเก็บนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็จะเก็บไปไว้เป็นอาหารนะครับ เพราะว่าเศรษฐกิจช่วงนี้ก็ ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยดีนะครับ ก็ฝากทุกคนนะครับติดตามนะครับ แล้วก็รับชมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วย แล้วก็รอติดตามคลิปต่อไปนะครับ ว่าผมจะไปออกหมายที่ไหนสำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนครับผม